ไฮไลท์สุดพิเศษด้วย
วันนวดทีเดียวค่ะแม่อวย
สังเกตครับว่ายัง
เป็นเหมือนความเป็นออยอยู่
ก็คือตอนนี้อันดับหนึ่ง
มหาลัยทักษิณเราเอาความเป็นท้องถิ่นกับความเป็นสากลเนี่ยมาทำให้มาเจอกัน ไม่ให้เป็นเส้นขนาน การเอาให้ลดความเป็นสากลหรือความเป็น global มาเจอกับความเป็นท้องถิ่นหรือความเป็น local ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า glocalization หมายความว่าเราจะมุ่งขับเคลื่อนการพัฒนาความเป็นท้องถิ่นให้เข้าสู่มาตรฐานสากล หรือให้เป็นนานาชาติ แต่ว่ายังคงรักษาถึงเอกลักษณ์ตัวตน คุณค่าและความภาคภูมิใจในความเป็นท้องถิ่นเหล่านั้นไว้ได้ เราจะเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญที่ทำให้โลกกับท้องถิ่นมาเจอกัน และก็สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์และทำให้เกิดการสร้างสรรค์หรือเกิดการนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้นะครับ เราจะผลิตสร้างองค์ความรู้วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม รวมถึงพัฒนากำลังคนผ่านหลักสูตรต่างๆเนี่ยนะครับ ให้ออกไปรับใช้สังคมในรูปแบบต่างๆ อย่างหลากหลาย ในทุกระดับในทุกมิติ ในทุกพื้นที่ นวัตกรรมสังคมในความหมายนี้จึงหมายถึงว่าการนำองค์ความรู้วิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม และก็ทำให้คนของเราไปเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาประเทศ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงประเทศ และก็เป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาประเทศนี้ให้ได้
นะคะ โดยคณะอุตสาหกรรมเกษตรและ
Welcome to TSU Global
ของวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนามีหลักสูตรการจัดการท่องเที่ยว
ที่มาเดินแบบแล้วเรามีผ้าจริงๆมาจัดจำหน่ายด้วย
สาธิตเนี่ยนะมันชวนให้เราเชื่อ
ได้นะคะทุกคน
โอกาสนี้ขอเรียน
จังหวัด
ก็เป็นนิสิตของ
นิสิตจาก
ใช่ค่ะแล้วก็หลักสูตร
ผ้าโนราฟ้อน
ปัจจุบันก็กำลังศึกษาหลักสูตรรวส
คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะนะคะแล้วก็มีเรื่องการบริหารธุรกิจนะคะ My feeling is me. คือวิทยาการสุขภาพและการกีฬาที่เป็นสาขาแรกที่ก่อตั้งเลยก็คือสาขาสาธารณสุข สาขาลำดับที่สองที่ต่อมา
ไพรขึ้นประมาณนี้ อันนี้เป็นยาหม่องไพรค่ะ
ยาหม่องไพร
55 นะ
ทำเอาเลยไม่ต้อง
วินิจฉัยว่า
พอดีเมื่อกี้ก็กำลังใช้บริการอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ตรวจ
ค่ะ
ยังไม่มีนะคะแต่
จะต้องมาเวิร์กช็อปเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่เด็กก็ได้ transfer หน่วยกิตนะคะ
กลับหลังไปก็แปลว่ามาหลังมันแปลว่าโรงเก็บชัน ชันโรงคือโรง
เอาเหวี่ยงไปหนึ่งทีตีด้านข้าง เอาเลย
ลองหน้าแห้งๆไปนะครับ เล่นไปก่อนไหล